30 นาทีเหรอ
ท็อปอยากพูดอะไรท็อปพูดก่อนเลยเออที่รอท็อปพูดเนี่ย
หนังเลย หนังเรื่องเสือสนุกมากนะครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยเรื่องเสือเนี่ยสรุปเราตายแบบไหน ทุกเรื่องเราตายหมดนะ
ต้องรอดูพี่คือพี่โขมสร้างตัวละครนี้มาเก่งจัดเลยอะ
ตายเหรอ
อืม
เก่งจัดเลยพี่ดูสี่เสือมีกี่ใครมีใครบ้างอะ
เพราะเรื่อง
เออ
อืม
ผมบอกมัดรวมมาเลยพี่
spoil ได้ไหมว่าเรื่องนี้เราจะสูญเสียอวัยวะส่วนไหน
ผมใช้คำว่า กองเชียร์ก็คือ ตั้งหม้อรอได้เลย
เออว่า
ได้เชียร์แน่นอน
เออเรารู้สึกไงว่าเล่นกี่เรื่องเราก็ต้องสูญเสียอวัยวะ
ไม่น่าผิดหวังแต่ว่าต้องไปลุ้นครับ
เออ
แบบได้มีแบบอย่างเงี้ย
อ่า
แน่นอนครับ
วันนี้มาลุ้นคนเดียวหรือมีใครมาลุ้นด้วย
มีเพื่อนๆมาครับ
อ๋อ
มีเพื่อนๆทีม
ใครบ้าง
อ้อพี่หน้าอ้อพี่แปลกๆอ๋อ
เพื่อนนี่ใครบ้าง
ได้ชวนไหม
พวกแก๊ง
แก๊งเดินป่า
จักรวาล พี่พุทธครับจักรวาลพวกแก๊งโฟคิงอะไรเงี้ยครับแก๊งวัยหนุ่มอะไรเงี้ยครับมาหมดเลย
มีแก๊งเดินป่าไหมคะ
แก๊งเดินป่ามีเฟยครับ
อ่
อ่
เฟยมา
า
ไหม
การครับ
อ่า
อีกไหม
กล้องครับ
เออ
ไม่มีครับ
เออ
อ่ะทำไมก้อยเขาไม่มาเดินกับเราในนี้ด้วย
อะไรนะฮะ
เขาไม่มาเดินกับเรามาดูหน่อย
ตรงนี้ไม่มีป่าเหรอครับ
ต้องอยู่ในป่าเหรอ
แต่มีเรานะ
อะไรนะครับ
แต่มีเรานะ
แต่มีท็อปนะ
มีเพื่อนๆมาเท่านั้นแหละครับพี่
เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างหลังจากที่รอคอยมานาน
ก็ เราถึงเรื่องเสือใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เรื่องเธอเนี่ยแหละ
อ๋อ
จากป่าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตมันเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ไปซื้อของเขา
ไป
ไปซื้อ
ลืมของไง
ซื้อของด้วยกัน
ของ
ที่เขาลืมของแล้วไป
อ๋อที่ลงมาใช่ครับเขาลืมของครับแล้วก็ไอ้ที่บอกว่าไปซื้อของก็คือไปซื้ออุปกรณ์จำเป็นทั้งหลายอะไรเงี้ยครับผมที่ไม่มีเพราะว่าจริงๆแล้วก็ยังมีเหลือกระเป๋าอีกใบหนึ่งผมมีกระเป๋ายังชีพอีกใบหนึ่งพอดีอะไรที่มันขาดจากกระเป๋าอันนั้นแล้วก็หาจากเพื่อนไม่ได้เงี้ยก็ลงไปซื้อครับ
อ๋อไม่งั้นพี่ถามเลยเรื่องเสื้อก่อนเสื้อเหมือนเสื้อคู่
เสื้อคู่เนี่ยมันเป็นเสื้อผมเอาไปอยู่แล้วส่วนเสื้อก้อยอะครับเป็นเสื้อที่ซื้อในเซเว่นซึ่งไซส์ที่ก้อยใส่ได้ มีแค่สีนั้น
เออ
มีแค่สีนั้นครับมันมีแค่สีนั้น
แต่มันพอดีมันพอดีเลยเนอะ
บังเอิญครับบังเอิญพอดี
มันซื้อไว้รอ คอยคนนั้นมาใส่เลย
ก็เขามีสีนั้นไซส์นั้นพี่
แต่จริงๆก็มี
<laughs>
กางเกงที่เหมือนกันด้วย
ก็เลยไม่ได้ใส่ ครับ
ไม่ถึง
ไม่ได้ใส่
ไม่ไง
ไม่มันมีกางเกงที่เหมือนกันด้วยที่เอามาแล้วแบบยี่ห้อเดียวกันแบรนด์เดียวกันอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ครับน่าจะคนละแบรนด์นะครับแต่สีเดียวกันเป็นกางเกงขายาวแต่ว่าตอนนั้นน่ะที่ไม่ได้ใส่ไปเพราะว่ากำลังจะไปน้ำตกครับผมใส่ขาสั้น
แต่สีเดียวกัน
มันบังเอิญหรือมันตั้งใจอ่ะ
บังเอิญพี่บังเอิญ
อ๋
อ่ะแล้วเก้าอี้
ครับ
อ
อ่ะ
เก้าอี้จริงๆอะลงผิดสีนะอันนั้นน่ะ
อ๋อสีเป็นเพี้ยนเหรอทำไมอ่ะ
การเฟยไม่ครับผิดมันมีสีดำกับสีเขียว
เออ
ผมมันมีเก้าอี้แบบนั้น2ตัว
เออ
เราก็เลยแชร์ให้เป็นมันจริงๆแต่ว่าตอนเพื่อนเอาไปลงอ่ะดันเอาตัวเดียวกันนะภาพเดียวกันนะไปลง2อัน
เออ
อ๋อ
จริงๆมันมีสีดำผมมันมี 2สีสีเขียวกับสีดำครับ
เออ
รองเท้าเหรอคะรองเท้า
รองเท้าไหนครับ
ที่เขาใส่ของเรา
ไม่รองเท้านั้นที่ซื้อที่เซเว่นครับเป็นรองเท้าสีชมพูใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนแบบว่ามีคนถ่ายมาว่าสีแบบที่มันเป็นรองเท้าเหมือนสารที่เราใส่เดินป่าสี
สีครีมครีมอ่ะ
สีเขียว
เขียวใช่แต่เขา
มันเป็นของเราหรือเปล่าก็บอกเออเอาเออเขายืมใส่ใช่ไหม
ของผมครับของผม ไม่ของเขาใส่สีชมพู
ไม่เขามีภาพหนึ่งที่ก้อยใส่รองเท้าสีเขียว
จริงเหรอครับ
แล้วเขาบอกว่าเอ้ยเอารองเท้าท็อปมาใส่
เอาแล้ว
ผมยังไม่เห็นเลยครับนี่เหรอครับ
เออ
นี่เหรอครับ
อาจจะมี
อ๋อเขาคงใส่ไปก็มันสวมๆไปตอนอยู่ในเต็นท์นะครับทุก
อาจจะ
เออ
คนจะถอดรองเท้าเข้าไปในเต็นท์กลางเวลาออกไปทำธุระอะไรแป๊บๆก็คงใส่อะไรง่ายๆตัวนั้นก็ใส่ออกไปก่อนครับ
เออ
แล้วที่ใจตรงกันล่ะคะ ตอบเหมือนกันหมวก
อันไหนครับ ผมอ่ะคาดว่าน่าจะเป็นการสังเกตมากกว่าครับว่าเอ้ยผมมาแค่รู้สึกว่าเขาใส่หมวกผมใส่หมวกลองพูดนี้ไปก่อน
อ่า
เป็นดันไปตรงกันพอดีครับ
ไม่อันนี้คือไม่
ที่เหลือตอนสีก็ไม่ตรงแล้วนะครับพี่ตอนสีนี่เละเทะเลยนะฮะ
เออก็คือไม่ได้เตรียมกัน
ไม่ได้เตรียมครับไม่ได้เตรียม
อืมเป็นไงบ้างได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันท่ามกลางป่าเขา
ใช้ชีวิตด้วยกันกับเพื่อนๆ
อ่
เออ
ครับผม
าเอาเป็นเพื่อนกันแล้วเนอะ
ใช่ครับเป็นเพื่อนกันแล้วครับ
แต่ในคลิปมันไม่เพื่อนเลยอ่ะ
เป็นเพื่อนพี่จริงๆจริงๆมันก็เพื่อนกันทุกคนนั่นแหละครับก็มีช็อตที่การผูกรองเท้าให้ก้อย
เออ อ่า
เออ
เออ
ก็มีครับผมช็อตที่ผมช่วยดีมถือของ
เออ
ช่วยนัตตี้หยิบนู่นหยิบนี่ถือนั่นมันก็มีครับ
เออแต่คนก็จะวีที่บอกว่าอะไรนะกลางเต็นท์ช้าใครแพ้ต้องหอมแก้ม
เออ
แล้วเราก็ไปปาเต็นท์ทิ้งอ่ะ
เออไปเออ
มันก็ตลกดีครับพี่
เอาเหรอแต่เราดูปลาจริงจังนะ
ครับ ก็ได้ยิ้มไหมพี่
ได้ยิ้มเออได้หนึ่ง
ได้ยิ้ม
เออแล้วในใจในเสียงในหัวเราอะณตอน
ยิ้ม
ก็
นั้นอะ
ไม่อยากกาง
เอ้ย
อ้าวเพราะ
เฮ้ย
หมายถึงว่ามันเหนื่อยครับพี่ปกติจะมีพี่ลูกหาบเขากางเต็นท์ให้ครับ
อะไร อ๋อ อ๋อแต่ถ้ากลางมันสำเร็จมันก็เสร็จตามเป้าหมายนะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันแต่ผมก็ไม่แพ้นะ
อ่าแล้วอยากแพ้ไหมตอนนั้นน่ะ
ไม่ผมอยากชนะครับ
เออเป็นไงบ้าง
แต่เหมือน แต่เหมือนเราก็ยังไปยอมรื้อเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
หยอกเขาเล่นหยอกเพื่อนเล่นก็เพื่อนเขาก็ชงจังเลยผมก็หยอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ๋อ
แต่เราก็ชงกันเองเหมือนกันเยอะอยู่
เมื่อผมหยอกเพื่อนยิ้มอะไรครับพี่
เออ
เขาเอิน
เออเออ
เขาป๊อปเขาป๊อป
แล้วเราชอบไหมเวลาเพื่อนชง
เขาฮอปไง
ตลกดีครับพี่เห็นเพื่อน
อ่า
เออ
ได้ยิ้มอ่ะเพื่อนได้ยิ้มอ่ะ
เออ
ผมชอบโดนแกล้งอ่ะพี่
เออระหว่างฝั่งเพื่อนผู้ชายกับฝั่งเพื่อนผู้หญิงชงเราเขินไหมฝั่งไหนมากกว่ากัน
เออ
ผมมาตลกฝั่งเพื่อนผู้หญิงนะเพราะผมไม่เคยเห็นไงไอ้เพื่อนผู้ชายมันเป็นเพื่อนผมพอเห็นนัตตี้ดีมชงอ่ะ
อ่าเป็นไงบ้าง เออ
เป็นเอาหนักเหมือนกัน
เออ
<laughs> ตลกชงมันดีครับ
เออ
เป็นเพื่อนกันแล้วพี่
อ๋อ
เป็นเพื่อนกันใช่ครับเป็นเพื่อนกัน
เออ
เพราะว่าคลิปก้อยก้อยถามแม่ว่า แม่อยากให้ก้อยมีแฟนได้แล้ว
แม่เหรอครับ
แม่เขา
ใช่แม่ก้อย
อ๋อ
อ่าเรารู้สึกไง
ครับ อ๋อผมยังไม่ได้ดูพี่
พี่ดูมาให้แล้วเรา
พี่ดูมาให้แล้วด้วย
ใช่พี่ศึกษามาแล้ววันนี้พี่มาเจอท็อปพี่เต้นตั้งตัว
โอเค ครับ
อ่ะเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างเรื่อง
แม่เขาอนุญาตให้ลูกสาวเขามีแฟนได้แล้ว
อ๋อ สุดท้ายผมว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ตัวก้อยแหละครับ
แล้วเรา เออแต่ที่ตัวเราเหรอ
เหมือนแม่ ตัวก้อยครับตัวผมตรงนี้ต้องตั้งใจทำงานเลยครับ
โอ
ต้องโฟ้กัสเรื่องงานเลยครับ
เออ
ใช่ครับ
แล้วไปอินดี้มาเป็นยังไงเพราะว่ามันโคตรจะเข้ากันเลยที่เราบอก
ตลกไหมพี่ตลกนะพี่นะ
เออ
<laughs> ก็ดูแบบทุกคนมีความสุขดีครับเพื่อน happy ผม happy
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอตัดออกมาแล้วคนดู happy
อืม
เห็นเขาบอกว่ายิ้มกันเยอะยิ้มก็ดีใจแล้วครับนี่คือเป้าหมายของการทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็
อืม อืม ท็อปรู้สึกไงว่าคนดูคลิปดูคอนเทนต์ของเราอะตอนนี้ทุกคนไปรออีกท่าหนึ่งแล้วไม่ได้อยู่ในเรือแล้วคือไปรอรับเราสองคนแล้วอะ
หมายถึงว่ารอดูป่าต่อไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่รอดูเราสองคนแล้วเนี่ยว่าจะถึงฝั่งเมื่อไหร่เพราะเขาไปยืนบนฝั่งกันแล้ว
คอนเทนต์ของการเปรยคืออยากให้ทุกคนเดินดูการเดินป่าครับพี่
อ่า
เอ
ใช่ครับ
แต่คนเขาเสพท็อปก้อยไง
อ
แต่คอมเมนต์มันนี่คือคอนเทนต์หลักนะ
อ๋อ คอนเทนต์หลักเลยเหรอครับ
คอมเมนต์มันไปทางเดียวกัน
จำเปโตรอซูผมไม่ได้แล้วเหรอครับ
จำไม่ได้แล้วเพราะเขาพร้อมมาก
อ่ะเป็นไงบ้างหลายคนที่กำลังลุ้นอยู่กับเราตอนนี้เรือเขาพายนำหน้าเราไปหมดแล้ว
บอกอะไรแฟนๆหน่อย
จะมีลุ้นไหม
คือผมก็เป็นเพื่อนกันนะครับส่วนใครที่ลุ้นก็อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนครับ
เออ
ก็เห็นทุกคน happy ผมก็ happy ครับ
มีคนมาเม้นถามแล้วว่าเป็นแฟนกันจริงไหม
ผมเห็นเต็มคอนเมนต์เลยครับ
อ้าวเราตอบว่าอะไรพี่อยากรู้
ไม่ได้ตอบเลยพี่ผมไม่ค่อยได้
แล้วจะตอบ
อยากตอบไหมอยาก
ตอบคอมเมนต์ใครเลย
อ่ะวันนี้อ่ะไปถามเลยอ่ะ
ตอบไหม
เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันครับ
เป็น
แล้วในอนาคต
ผม
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคำพูดไหม
อนาคตเหรอพี่ยากนะเราไม่เห็นอนาคตนะพี่
เอ้า
ใช่เราทำปัจจุบันให้ดีก่อนพี่ปัจจุบันเป็นเพื่อนกันครับ
อ่ะวันนี้เป็นเพื่อนอนาคตมีสถานะไหม
อนาคตผมไม่รู้อะพี่
เออ
แบบอนาคตเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆทุกคนรู้ครับเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามอนาคตมันเป็นเรื่องของอนาคตเราไม่รู้ได้แต่ว่าปัจจุบันนี่แหละครับที่รู้ได้ตอนนี้ผมกับก้อยเป็นเพื่อนกัน จากเพื่อนนอกวงการจากเพื่อน
นอกวง
ใกล้ๆกันมาเป็นเพื่อนในวงการแล้วก็มาเป็นเพื่อนครับ
รอวันสนิทใช่ไหม
โอ้ยเรื่องสนิทเนี่ยผมอ่ะเป็นคนเคยพูดตลอดครับว่าโอ้โหท่าพี่ผมทำท่าพี่ดูป่ะ
ไม่ดี
ไอเรื่องเพื่อนสนิทเนี่ยครับผมว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นแค่กับผู้หญิงนะพี่กับผู้ชายเองอะผมเองก็ไม่กล้าบอกว่าผมสนิทกับใครอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาสนิทกับเราไหมแต่ว่าถามว่าเพื่อนแต่ละคนก็จะมีเพื่อนที่ผมคุยเรื่องนี้เพื่อนคนนี้ผมคุยเรื่องนี้อะไรอย่างงี้ครับ
แสดงว่าหลังจากนี้เราก็จะมีคอนเทนต์กับก้อยอีก
ผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นตามธรรมชาติไปเรื่อยๆเลยพี่ถ้าเกิดว่ามันมีงานที่เจอกันมีเรื่องที่เจอกันเงี้ยมันก็เป็นไปตามธรรมชาติเลยครับพี่
เราคิดว่าเสียงในหัวของเรามันจะเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าเสียงในหัวของผมยังคงเป็นเสียงในหัวเหมือนเดิมครับพี่
ไหนพี่อยากฟังพูดให้พี่ฟังหน่อย
เออมันเป็นยังไง
มันอยู่ในหัวพี่
วันนั้นยังพูดได้เลยนะ
อยู่ในหัวพี่ จริงครับผม
แล้วเขาเป็นเพื่อนที่ happy ที่สุดไหมตอนนี้
จริงๆผมมีเพื่อนที่ happy หลายคนเลยพี่กับเพื่อนกับเฟยกับอะไรก็ happy พี่เพื่อนผมทุกวันนี้ที่เป็นเพื่อนผมจริงๆนะในวัย36นะพี่ผม happy ทุกคน เพราะว่าผมว่าผมคัดมาแล้ว
แล้วเราเห็นไหมว่าก้อยเขาก็ชมเราเหมือนกันว่าเราแบบเออน่ารักเป็นคนที่
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากที่เขาชมขอบคุณมากครับ
โอเค ครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ยินเสิร์ตก่อนพี่ท็อป insert ก่อน
ครับ
ได้ดูแน่ซีนแรก ซีนแรกเขาบอกห้ามพลาด
อย่าลืมรีวิวเสือด้วยนะครับทุกคนเล่นเต็มที่มากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณครับ
พี่แจ็คฮอปสุด แจ็คกะลีนฮอปปะ
อะไรนะ
ฮอปไหม ฮอปไหมฮอปไหม
อุ้ยเผาว่า
ท็อปกล้องนี้หน่อยครับ
ครับ
เห็นโพสต์อยู่น่ะ
อ่ะพี่ท็อป อ่ะทำนี่
ไม่ได้อ่ะ
ครับ
ไม่เอาอยากทำนี้